สวัสดีค่ะ เอกออโต้คาร์ พัฒนานิคมลพบุรี มาพร้อมรถสวยๆ เช่นเคยค่ะ กระบะคันนี้ Toyota Hilux Vigo รุ่น สองจุดห้า J Power Minor Change ปี สองพันแปด เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ มีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ ล้อแม็กใหม่ ยางใหม่ ขอบ สิบห้า นิ้ว สวยๆเลยค่ะ มีไฟเลี้ยวด้านข้างของตัวรถ พร้อมชุดแต่งบันไดข้าง ทำให้ขึ้นลงรถสะดวกมากขึ้นค่ะ มีกันสาดแท้ใส่ให้รอบคันเลยนะคะ กระบะคันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียง ห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ สนใจติดต่อสอบถามเพจ Facebook เอกออโต้คาร์ พัฒนานิคมลพบุรีได้เลยค่ะ มีบริการแถมฟรีหลายรายการ ทั้งค่าจัดไฟแนนซ์ ค่าโอน ค่าภาษีพรบ และค่าดำเนินการต่างๆค่ะ แม็กไลเนอร์ ใหม่ๆสวยๆเลย มีกันชนท้ายตกแต่งด้วยโครเมียมสวยงามมากเลยค่ะ สามารถเข้ามาชมที่เต็นท์ของเราได้ทุกวันเลยนะคะ เปิดทุกวันไม่มีวันหยุด เจ็ดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นค่ะ ออกรถง่าย อนุมัติไว แถมฟรีค่าน้ำมัน หนึ่งพัน บาท แถมฟรีเงินทำทุนสูงสุดถึง สามหมื่น บาทเลยค่ะ ไปชมด้านในพร้อมๆกันเลย เบาะหน้าและเบาะแคปหลัง เป็นเบาะหนังแท้สีเทา สะอาดมากเลยค่ะ พรมสีแดงสวยๆเลย คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ มีเครื่องเล่นวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม มีช่องเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ แอร์เย็นฉ่ำมากเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปชมห้องเครื่องกันค่ะ เครื่องเดิมนะคะ เครื่องดีเซล สองพันห้าร้อย ซีซี ค่ะ คานเดิม ฝาเดิม น็อตเดิมทุกตัวนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยแงะ ไม่มีชนหนัก พลิกคว่ำ หรือน้ำท่วมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เครื่องยนต์ดี ทนทาน ประหยัดน้ำมัน เอกออโต้คาร์ พัฒนานิคมลพบุรี คัดรถสวย เกรด เอ คุณภาพดีเท่านั้น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ทางเรามีรถสวยๆ ลงให้ชมกันทุกวันค่ะ แล้วเจอกันใหม่กับรถสวยๆ ของเอกออโต้คาร์ พัฒนานิคมลพบุรี สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ